โอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนเลยนะ ชุดที่3ข้อที่1ใช่ไหม โอเคเริ่มเลยนะครับ เงียบได้แล้วนะคนที่คุยกันอยู่ ในการเคลื่อนที่ในข้อใด ไม่เกิดความเร่ง นะครับครูเคยสอนในเรื่องของความเร่งมาแล้วว่าถ้าจะมีความเร่งจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรียกว่าความเร็วใช่ไหมครับถ้าไม่มีความเร่งก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ออกไปคุยด้านนอกให้มันเสร็จก่อนไป เสียเวลาครู ในเรื่องของความเร่งเนี่ยจะมีกฎอยู่3ข้อของคนที่ชื่อว่านิวตันนะครับครูเคยสอนไปแล้วอันนี้คือรอบที่3นะครับกฎข้อที่1จะเรียกว่าซิกมา F เท่ากับ0ข้อที่2ซิกมา F เท่ากับ ma ข้อที่3ซิกมา F เท่ากับซิกมา F ข้อที่1กฎการเคลื่อนที่มีว่า วัตถุที่หยุดนิ่งซิกมา F จะเท่ากับ0หรือผลแรงลัพธ์เท่ากับ0ข้อที่1จะเป็นกฎข้อที่1ได้คือ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงที่แรงลัพธ์จะยังคงเป็น0อยู่ แต่ข้อที่2เนี่ยถ้าวัตถุใดก็ตามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง จะทำให้แรงลัพธ์ไม่เป็น0เรียกว่ากฎข้อที่2เช่นถ้าเธอขับรถจาก20กิโลเมตรไปเป็น80กิโลเมตรแบบนี้เรียกว่ามีความเร่งเป็นกฎข้อที่2แต่ถ้าเธอขับรถด้วยความเร็ว120กิโลเมตร1ชั่วโมงต่อมาก็ยังคงเป็น120กิโลเมตรอยู่แบบนี้ไม่มีความเร่งเรียกว่ากฎข้อที่1อันนี้เคลียร์ให้ออกนะต่อไปกฎที่3กฎข้อที่3คือในเรื่องของแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยา นะครับแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาจะมีทิศทางตรงกันข้ามกันกฎข้อที่1ข้อที่2มีขนาดเท่ากันข้อที่3เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันข้อที่4เกิดขึ้นกับวัตถุคนละชิ้นกัน โอเคนะประมาณนี้ที่เราเรียนมานะครับในส่วนแรกทีนี้เกี่ยวอะไรข้อนี้ข้อนี้เราต้องหาว่าจากเดิมที่เขาให้หาความเร่งแต่ข้อนี้บอกว่าข้อใดไม่เกิดความเร่ง นะครับแทนที่เราจะหาความเร่งเราหาว่าข้อไหนไม่เกิดปล่อยวัตถุให้ถลายมาตามพื้นเอียงเธอคิดว่าความเร็วมันเปลี่ยนไหม ดังนั้นมีความเร่งไหม ความเร็วเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นมีความเร่ง ตีกอล์ฟออกแรงตีลูกกอล์ฟให้ถลายไปตามพื้นลื่น มีไหม ลูกกอล์ฟเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นไง มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งออกสู่อวกาศเลยไหม ความเร็วมันเป็นไง มันเพิ่มขึ้นในช่วงแรกช่วงหลังเป็นไง ลดลงดังนั้นเธอว่ามีความเร่งไหม คำตอบคือเขาจะจับตรงนี้ว่าไม่มีความเร่งนะครับ เพราะว่าความเร็วที่เพิ่มขึ้นพอมันลดลงจุดนิ่งมันก็จะมาบวกลบกันทำให้ความเร่งนั้นเป็นศูนย์นะครับ ขาขึ้นนะมันขึ้นจริงนะครับความเร่งบวกเป็นบวกจริงแต่ขาที่มันลดลงมันก็ลบลงเรื่อยๆจนกระทั่งลูกกอล์ฟมันหยุดนิ่งเขาเลยจัดให้ตรงนี้ว่าความเร่ง A เป็นศูนย์นะครับ มาดูว่าจริงไหมมาดูข้ออื่นกล่องไม้ที่เคลื่อนที่ด้วยแรงผลักสม่ำเสมอเธอออกแรงผลักสม่ำเสมอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความเร็วมันเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มดังนั้นอันนี้มีความเร่งก้อนหินก้อนหนึ่งถูกโยนขึ้นไปในอากาศอันนี้มีความเร่งไหม มีนะครับเพราะมันโยนขึ้นไปก็มีความเร่งขึ้นไปนะครับดังนั้นข้อที่มันผิดคือข้อ 2นะครับการตีลูกกอล์ฟนะ ต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2บอกว่าข้อใดคือแรงปฏิกิริยาเนื่องจากแรงขับดันของแก๊สที่บริเวณท้ายจรวดเมื่อจรวดกำลังพุ่งขึ้นไปในอากาศ นะครับ มีจรวดอยู่ลำหนึ่งมีเครื่องยนต์ที่มีแก๊ส พุ่งออกมา แก๊สที่พุ่งออกมานี้ก็คือแรงกิริยา ถูกต้องไหมที่จะลงมาด้านล่างส่วนการที่จรวดพุ่งขึ้นไปนี้ก็คือแรงปฏิกิริยา เขาถามว่าแรง ข้อใดคือแรงปฏิกิริยาเนื่องจากแรงขับของแก๊สที่บริเวณท้ายจรวดนะครับที่กำลังพุ่งขึ้นไปในอากาศ ตอนนี้ออกจากฐานปล่อยหรือยัง ออกแล้วไปอยู่ในอากาศแล้วตอนนี้โอเคไหม ดังนั้น แรงที่จรวดกระทำต่อแก๊ส ใช่ไหมแรงปฏิกิริยา ไม่รู้ใช่ไหม แรงที่แก๊สกระทำต่อฐานจรวดใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะมันออกไปในอากาศแล้วนี่ ถูกไหม แรงที่แก๊สดันมันดันฐานจรวดตลอดเวลาไหมตอนนี้ ไม่มันดันอะไรตอนนี้ ดันอากาศ คือตอนนี้มันลอยอยู่บนฟ้าแล้วมันจะยังดันฐานเหมือนเดิมไหมล่ะ ไม่มันก็ดันอากาศด้านหลังของมันออกไปใช่ไหมครับ แรงดังนั้นแรงที่กระทำต่อฐานจรวดอันนี้ก็ผิดแรงที่ฐานจรวดก็ทำต่อจรวดก็ผิดเพราะตอนนี้จรวดมันอยู่ไหนแล้ว ในอากาศแล้วดังนั้นก็คือแรงที่แก๊สกระทำต่อ แรงที่จรวดกระทำต่อแก๊สตรงนี้นั่นเองนะครับ ตอบข้อ1นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อต่อมา ข้อที่3ทำไมเด้ง ข้อที่3นะครับ กลางๆหน่อยหนึ่งข้อที่3แรงลอยตัวของของเหลวมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยในข้อใดปริมาตรของของเหลวความหนาแน่นของของเหลวความหนาแน่นของวัตถุที่จมในของเหลวความหนาแน่นของวัตถุที่ลอยในของเหลว เธอยังจำได้ไหมการจมการลอยครูเคยสอนมี3กรณีลอยเหนือน้ำลอยปริ่มน้ำและ จมน้ำการที่มันจะจมจะลอยขึ้นอยู่กับอะไร ความหนาแน่นของ คำตอบก็คือความหนาแน่นของของเหลวนะครับเรียนตอบข้อ2นะ พูดง่ายๆก็คือถ้ามันจะลอยเหนือน้ำแบบนี้ความหนาแน่นของวัตถุจะต้องมีค่าน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำถ้ามันจะลอยปริ่มน้ำแบบนี้ความหนาแน่นของวัตถุต้องมีค่าเป็นไงกับความหนาแน่นของน้ำเท่ากับความหนาแน่นของน้ำซึ่งความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับ1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ถ้ามันจะจมแบบนี้ความหนาแน่นของวัตถุต้องมีค่าเป็นไง มากกว่าความหนาแน่นของน้ำนะครับD ก็คือมาจากคำว่า density นะครับแปลว่าความหนาแน่น ต่อไปข้อที่4มันเป็นเด้งๆมันนี่ ข้อที่4นะครับบอกว่า นะ ถ้าต้องการเข็นชั้นหนังสือมวล80กิโลกรัมไปบนพื้นราบที่มีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเท่ากับ 1.2 จะต้องใช้แรงผลักอย่างน้อยที่สุดเท่าใด สูตรการหาแรงเสียดทานมีว่า F เท่ากับ mu N รอบที่3นะครับที่ครูสอนเธอนะครับ F คือแรงเสียดทาน มิวคือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน เนี่ยนะคือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานตรงนี้โอเคไหม N คือแรงกด ลงบนพื้น นะครับ ทีนี้ในข้อนี้เราต้องหาก่อนว่ามีแรงเสียดทานเท่าไหร่ นะครับทีนี้ครูถามว่าการเข็นชั้นหนังสือมวล80กิโลกรัม มวล80กิโลกรัมนี่เป็นแรงหรือยัง คำตอบคือยังไม่เป็นเพราะมันยังเป็นมวลอยู่เราต้องแปลงมวลนี้ให้เป็นน้ำหนักก่อนการจะแปลงมวลเป็นน้ำหนักก็คือ W จะเท่ากับ เท่าไหร่ M คูณด้วย G M คือ มวล G คือ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเป็น เก่งมากไม่ได้ยินแว่วๆ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเคไหมซึ่งพวกนี้น้ำหนักพวกนี้จะหมายถึงแรงกดหรือคือ N ที่กดลงบนพื้น นะครับดังนั้นข้อนี้มวลเป็นเท่าไหร่ มวลเป็น มวลเป็น นี่ไง เห็นไหมมวลเป็นเท่าไหร่80 กิโลกรัมคูณด้วย G ความเร่งของความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเป็น10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คูณกันแล้วได้เป็น800 นิวตัน อันนี้ก็คือ N ที่เราคือเป็นแรงกดที่กดลงบนพื้นโอเคไหมครับเราจึงได้ว่ามิวเนี่ยก็คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานในบรรทัดนี้ นี่เห็นไหมเขาเขียนไว้อยู่นี่สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมีค่าเป็น 1.2 คูณกับแรงกดที่กดลงบนพื้นคือ800 นิวตัน800 คูณ 1.2 ได้เป็น เติม0ก่อนเนาะ2ตัวเนี่ยมาจาก800ตรงนี้โอเคไหมทีนี้ครูจะเอา8ไปคูณ8 2เป็น ใส่6ไว้ในใจใส่1ไว้ในใจใช่ไหมเติม6ลงไป8คูณ1เป็น บวก1ในใจเป็น บวก1ในใจเป็น9ทีนี้มันมีทศนิยมอยู่1ตำแหน่งใช่ไหมก็ใส่จุดเข้าไปเราก็จะได้คำตอบคือ960 นิวตันเนี่ยคือแรงเสียดทาน ถูกต้องไหม คือแรงเสียดทานเหมือนกับโต๊ะตรงนี้น่าจะมีแรงเสียดทานอยู่960ตอบข้อไหน มีแต่950อ้าวสวยแล้วครูเขียนผิดใช่ไหมผิดบรรทัดไหน ไม่มีนะครับครูหาถูกแล้วนะครับ960นั่นคือแรงเสียดทาน ครูถามว่าถ้าเธออยากให้โต๊ะเคลื่อนที่เธอต้องออกแรงน้อยกว่า960หรือมากกว่า960เธอต้องออกแรงให้มากกว่าแรงเสียดทานมันถึงจะเคลื่อนที่ถ้าเธอออกแรงเท่ากับแรงเสียดทานคือโต๊ะมันจะไม่เคลื่อนที่ออกน้อยกว่าโต๊ะก็ไม่เคลื่อนที่เพราะเหมือนกับเวลาเธอผลักรถอ่ะเธอไปผลักรถคนเดียวมันเคลื่อนที่บางทีแทบไม่เคลื่อนเลยใช่ไหมนั่นแปลว่าแรงที่เธอออกอ่ะมันน้อยกว่าแรงเสียดทานแต่ถ้าเธอมา2คน3คนเธอไปผลักปุ๊บแรงที่ออกมันมากกว่าแรงเสียดทานรถจึงเคลื่อนที่โอเคไหมดังนั้นในที่นี้เธอต้องตอบข้อที่มันมีมากกว่าแรงเสียดทานคือข้อไหน ข้อ2ข้อ3ข้อ4มากกว่าแรงเสียดทานหมดเลยใช่ไหมแต่บังเอิญข้อนี้เขาบอกเห็นไหมจะต้องใช้แรงผลักอย่างน้อยที่สุด อย่างน้อยที่สุดก็คือข้อ2นะครับ ข้อสอบมันจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชุดที่1เป็นการปูความรู้ชุดที่2เป็นการนำมาใช้ชุดที่3เป็นการวิเคราะห์นะครับ มันก็จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะเป็นเนื้อหาเดิมนะเนื้อหาเนี่ยครูเคยสอนแล้วแต่ว่าข้อสอบมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับข้อที่5 คานในข้อใดช่วยในการผ่อนแรงในการทำงาน ครูเคยสอนไปแล้วคานมีอยู่3อันดับ อันดับ1อันดับ2อันดับ3เปิดไปดูเรื่องคานสิคานอันดับไหนช่วยในการผ่อนแรงที่สุด คานอันดับไหน เก่งมากคานอันดับ2จะช่วยในการผ่อนแรงที่สุดนะครับใครจดไว้ดีโดยที่คานอันดับ2จะมีจุดหมุนอยู่ปลายใช่ไหม ตรงกลางคืออะไร ที่ครูสอนไว้ตรงกลางคืออะไร แรงต้าน แรงต้าน และตรงปลายคืออะไร แรงพยายาม แรงต้านแรงพยายามตัวอย่างก็คือเช่นตัวกรณีของ อะไรเอ่ย รถเข็นปูนโอเคไหมครับจุดหมุนก็คืออยู่ตรงล้อมันเนี่ยแรงต้านก็คือตัววัตถุที่เราขนไปใช่ไหมแรงพยายามก็คือแรงที่เราออกพยายามเข็นไปใช่ไหมครับ แล้วเราเขามาดูว่าข้อไหนในนี้เป็นคานอันดับ2คานที่มีแรงต้าน อยู่ระหว่างจุดหมุนกับแรงพยายาม แรงต้านอยู่ตรงกลางใช่ไหม จุดหมุนอยู่ตรงนี้กับแรงพยายามอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คานอันดับที่เท่าไหร่ อันดับ2ถูกไหมข้อนี้ ถูกนะครับเนี่ยคือคานอันดับ2ทีนี้มาดูข้อ2คานที่มีแรงพยายามอยู่ระหว่างแรงต้านกับจุดหมุนจุดหมุนอยู่ตรงนี้ แรงพยายามอยู่กลาง และแรงต้านอยู่ปลายอันนี้เขาเรียกว่าคานอันดับที่3ตัวอย่างเช่น การคีบตะเกียบการกวาดพื้นการกวาดอะไรก็แล้วแต่ที่เธอจับตรงกลางมันนะ โอเคไหม ต่อไปข้อที่3คานที่มีจุดหมุนอยู่ตรงกลางและแรงพยายามมากกว่าแรงต้านอันนี้เป็นคานอันดับที่1จุดหมุนอยู่กลาง คานที่จุดหมุนอยู่ตรงกลางแรงต้านกับแรงพยายาม มีขนาดเท่ากันอันนี้ก็คานอันดับที่1เนี่ยคือการนำมาใช้เวลาเธอไปทำข้อสอบนะแต่ข้อนี้บังเอิญเขาถามหาคานที่ช่วยในการผ่อนแรงมากที่สุดก็จะเป็นคานอันดับที่2ต่อมาครับข้อที่6เรื่องของคานเหมือนกัน ข้อที่6บอกว่า ข้อที่6บอกว่านักเรียนคิดว่าการใช้ประโยชน์ของอุปกรณ์ในข้อใดเป็นลักษณะเดียวกัน ใช้ค้อนถอนตะปู ใช้ รถเข็นทรายผู้ถามว่ารถเข็นทรายเป็นคานอันดับที่อะไร อันดับที่2เอาที่เธอรู้ก่อนใช้กรรไกรตัดกระดาษกับใช้พลั่วขุดดินกรรไกรตัดกระดาษเป็นคานอันดับที่1พลั่วขุดดินรู้ไหมคานอันดับที่เท่าไหร่ เก่งมากเพราะว่าเธอจับตรงไหน ตรงกลางมันใช่ไหมครับเวลาเธอออกแรงเธอจะกลับตรงกลางแล้วก็ใช้อีกมือนึงประคองไว้ด้านหลังเฉยๆใช่ไหม ครูถามลองคิดดูถ้าใช้ค้อนถอนตะปูเป็นคานดับที่อะไรเธอว่า ค้อนถอนตะปูเป็นคานดับที่ โอเคไม่เป็นไรใส่อะไรเอ่ยไปก่อนใช้ที่เปิดขวดน้ำอันนี้รู้จักไหม อันที่เปิดฝาเบียร์เปิดฝาน้ำโค้กอะไรนะเธอว่าคานดับที่เท่าไหร่ ไม่รู้เนาะ ใช้ครีมคีบถ่าน เวลาเธอคีบถ่านเธอจับตรงไหน ตรงไหน ตรงกลางหรือตรงปลาย เวลาคีบน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ยเธอจับตรงไหน ตรงกลางใช่ไหมแปลว่าเป็นคานดับที่อะไร อันดับ3นะครับผู้เฉลยให้นะตัวที่เปิดขวดเนี่ยเป็นคานดับที่2นะครับค้อนถอนตะปูเป็นคานดับที่ อันดับที่1นะครับ ลองไปวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับ ใช้ตะเกียบคีบลูกชิ้นเป็นคานดับที่ ใช้ไม้กวาดกวาดพื้นคานดับที่ ดังนั้นข้อที่เป็นคานดับที่เหมือนกันคือข้อ4นะครับ แต่ว่าครูบอกเลยการวิเคราะห์ว่าจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นคานดับที่เท่าไหร่ค่อนข้างยาก สิ่งที่เธอจะทำได้คือเธอจำไปเลย คานดับที่ค้อนถอนตะปูคานดับที่1รถเข็นทรายอันดับที่2กรรไกรคานดับที่1อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเธอจะไปวิเคราะห์ว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหน ออกแรงตรงไหนครูบอกเลยยากนะครับ แต่ข้อนี้ตอบข้อ3นะต่อไปข้อที่7นะครับ ข้อที่7บอกว่าวัตถุในข้อใดเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือค่า g ค่า g มีค่าเป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีม.3 ครูประมาณให้ใช้คือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ใช่ไหม ค่า g หมายถึงอะไรค่า g หมายถึงค่าแรงโน้มถ่วงที่คอยดึงวัตถุทุกอย่างให้ตกลงบนพื้น ถูกต้องไหมครับเช่นเธอกระโดดขึ้นไปสักพักเธอก็จะตกลง ก็จะตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วข้อไหนที่มันเกี่ยวกับวัตถุที่ตกลงบนพื้น ขี่จักรยานไปด้วยไปตามถนนด้วยความเร็วคงตัวอันนี้เกี่ยวกับค่า g ไหมเธอว่า ไม่เพราะมันไม่ได้เป็นแนวดิ่งอะไรเลยนะครับเหวี่ยงลูกตุ้มให้เคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่งเกี่ยวค่า g ไหม ไม่นะครับโยนลูกบาสเกตบอลจากตึกสูงในแนวระดับแล้วลูกบาสเกตบอลเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบ projectile คืออะไรคือการเคลื่อนที่วิถีโค้งเหมือนกับเวลาที่เธอชูตบาสอ่ะเธอชูตปุ๊บมันลูกมันจะค่อยๆโค้งลงห่วง ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile เกี่ยวกับค่า g ไหม เกี่ยวนะครับงั้นตอบข้อ3นะนี้ คือมันเกี่ยวยังไงนะครับตัวค่า g นี่จะเป็นแบบนี้นักเรียนที่มันเกี่ยว สมมติมีแป้นบาสอยู่ตรงนี้ กำลังจะลงห่วง อันนี้คือห่วงบาสใช่ไหมเวลาเธอชูดบาสเนี่ย เธอชูดลูกบาสออกมาปุ๊บ ลูกบาสเนี่ยจะมีความเร็วที่กระทำใน2แนวแนวที่1คือความเร็วเขาเรียกว่าความเร็ว ux ในการที่จะทำให้ลูกบาสเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ถูกต้องไหม เสร็จปุ๊บมันจะมีความเร็วอีกอันนึงคือความเร็ว uy เนี่ยจะเป็นความเร็วในแนวดิ่ง ความเร็วในแนวดิ่งเป็นไงก็คือความเร็วในแนวดิ่งเนี่ยจะมีค่าลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดสูงสุดที่คือครูเคยสอนน่ะความเร็วตรงนี้มันก็จะมีค่าเป็น0เมตรต่อวินาที uy เมื่อความเร็วมันเป็น0เมตรต่อวินาทีถามว่ามันจะขึ้นต่อไปอีกได้ไหม ไม่ได้เมื่อลูกบาสมันขึ้นต่อไม่ได้มันจึงเกิดการโค้งลงและความเร็วในแนวดิ่งจึงมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะมี2 step คือขาขึ้นนี่ความเร็วจะเป็นไง ลดลง ลดลงลดลงจนถึงจุดสูงสุดคือจะมีความเร็วเป็น0ขาลงความเร็วของแนวดิ่งจะเป็นไง มากขึ้นมากขึ้นแต่ความเร็วในแนวระดับความเร็วในแนวระดับเนี่ยจะมีค่าลดลงเรื่อยๆลดลงจนกระทั่งมันเป็นศูนย์อารมณ์ประมาณเธอเตะลูกฟุตบอลออกไปเธอเตะลูกฟุตบอลออกไปแน่นอนตอนเตะมันจะโด่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่สักพักมันจะสูงที่สุดนั่นคือความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บมันก็จะลงมา อีกนั่นคือความเร็วในแนวดิ่งกำลังเพิ่มขึ้น แต่ระยะทางในแนวราบเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ นะครับประมาณนี้เธอจะได้เรียนอีกทีตอนม.4 นะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ แต่ข้อนี้ตอบข้อไหนนะ ข้อ3ใช่ไหมโอเคต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่8นะครับ ข้อที่8บอกว่า เหตุใดเมื่อเราขว้างลูกบอลออกไปข้างหน้าลูกบอลจึงเคลื่อนที่ในแนวโค้งแล้วตกลงบนพื้น เพราะผิวโลกเป็นเส้นโค้งเพราะแรงโน้มถ่วงของโลกเพราะแรงต้านอากาศ เพราะการเห็นภาพของตาคนเราผิดปกติ น่าจะตอบข้อไหนเรียน เก่งมากแรงโน้มถ่วงไงที่ครูบอกว่าขาขึ้นปุ๊บแรงโน้มถ่วงจะค่อยๆดึงให้มันความเร็วมันลดลงเรื่อยๆใช่ไหม ขาลงปุ๊บแรงโน้มถ่วงก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วให้มันนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่9ข้อที่9นะครับพลังงานที่สะสมอยู่ในน้ำที่อยู่ในเขื่อน เพื่อนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานชนิดใด พลังงานจลน์พลังงานศักย์ไฟฟ้าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นพลังงานศักย์โน้มถ่วง เวลามีเขื่อนใช่ไหมเขื่อนก็จะมีน้ำอยู่ด้านในใช่ไหมใครเคยไปเที่ยวเขื่อนเขาจะสร้างเป็นผนังกั้นน้ำเอาไว้ใช่ไหม เคยเห็นไหมเขื่อน แล้วระดับน้ำมันจะต่างกันใช่ไหมด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเยอะอีกฝั่งหนึ่งน้ำก็จะไหลเป็นคลองเล็กๆใช่ไหม ทีนี้เขาถามว่าไอ้น้ำที่ถูกสะสมไว้เนี่ยมันเป็นพลังงานอะไร พลังงานศักย์ไฟฟ้าไม่ใช่ พลังงานศักย์ไฟฟ้าหมายถึงขั้วบวกกับขั้วลบ ที่จะมีความต่างศักย์ต่างกัน พลังงานอะไร พลังงานจลน์ไม่ใช่พลังงานจลน์เกิดขึ้นตอนไหน วัตถุมันต้องเป็นไง เคลื่อนที่ตอนนี้นะมันเคลื่อนที่หรือยัง ยังนะครับจะเกิดขึ้นตอนวัตถุเคลื่อนที่ต่อไปข้อไหน เหลือ2ข้อ50 50ข้อ3พลังงานศักย์ยืดหยุ่นไม่ใช่พบในไหนพลังงานศักย์ยืดหยุ่นพบในหนังสติ๊ก เวลาเธอยืดออกมันก็จะสะสมพลังงานใช่ไหมนั่นแหละเรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นคำตอบของข้อนี้คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับที่จะเกิดความแตกต่างของความสูงตรงนี้ถ้าเราจะหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ E เท่ากับ mgh นะครับ โอเคนะต่อไปข้อที่10นะครับ ข้อที่10บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งมวล1ตันครูถามว่ามวล1ตันคิดเป็นกี่กิโล กี่กิโล1ตัน 1,000 กิโลกรัมโอเคไหมครับ แล่นไปบนถนนด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาที10เมตรก็คือ v เท่ากับ10เมตรต่อวินาที จงหาค่าพลังงานจลน์ของรถคันนี้พลังงานจลน์ก็คือ EK เปิดไปดูซิครูเคยสอนแล้วพลังงานจลน์หาว่ายังไงสูตรของมัน ใครจะหาเจอใครจดไว้ดีเปิดไปดูซิ พลังงานจลน์หามายังไง EK เท่ากับอะไร ใครจะหาเจอ เอา เศษ1ส่วน2อะไรครับ เก่งมากแสดงว่าจดไว้ดีนะครับ EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 MV กำลัง2เศษ1ส่วน2 M คืออะไรก็คือเนี่ย M ก็คือมวลตรงนี้ซึ่งมวลตรงนี้มีค่าเป็น เท่าไหร่ นี่ไงมวลเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ 1,000 กิโลกรัมโอเคไหม เสร็จปุ๊บV กำลัง2 V กำลัง2ก็คือความเร็วความเร็วเป็นเท่าไหร่10กำลัง2โอเคไหม เศษ1ส่วน2คูณ 1,000 10กำลัง2มีค่าเป็น100คูณ 1,000 เป็น ถ้าเธอคูณไม่เป็นเธอก็นับ0 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เติมเลข1เข้าไปเป็น100,000เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2คูณ100,000เป็นเท่าไหร่จูน ถ้าเธอคิดไม่ออกก็100,000แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ 50,000 นะครับเศษ1ส่วน2ก็คือแบ่งครึ่งนะครับ ก็คือ 50,000 แค่นั้นเองนะครับตอบ ข้อ3นะครับ50,000นะ ต่อไปนะครับ